คอนเนอร์ แบรดลีย์แบ็คขวาอนาคตไกลลิเวอร์พูลลั่นหลุยส์ ดิอาซคือฝันร้ายของเขาในการฝึกซ้อม ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่ หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะช่างทำหมวกลูตันทาวน์ สี่ต่อหนึ่ง จากประตูของเวอร์จินฟานไดโกดีคักโป หลุยส์ ดิอาซและฮาวีเอเลียตเก็บเพิ่มเป็น หกสิบ คะแนน นำเป็นจ่าฝูงต่อไปนำห่างอันดับสองแมนซิตี้ สี่ คะแนน ล่าสุดคอนเนอร์ แบรดลีย์แบ็คขวาอนาคตไกลทีมชาติไอร์แลนด์เหนือของลิเวอร์พูลออกมารับสารภาพว่าหลุยส์ ดิอาซคือฝันร้ายของเขาในการฝึกซ้อมโดยระบุว่าเขาเป็นฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดของฉันในการฝึกซ้อมฉันเกลียดการเผชิญหน้ากับเขาเขาไปทางซ้ายได้เขาไปทางขวาได้เขาเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับฟูลแบ็กอย่างเรา และนี่คือสถิติของคอนเนอร์ แบรดลีย์ในเกมดวลลูตันทาวน์ลงเล่น หกสิบแปด นาทีผ่านบอลสำเร็จ ยี่สิบสี่ต่อสามสิบสาม ครั้ง สร้างโอกาส สาม ครั้ง สัมผัสบอล ห้าสิบสี่ ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ สองต่อสอง ครั้งแท็กเกิลชนะ สามต่อสาม ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แย่งบอลสำเร็จ สี่ ครั้ง ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย สอง ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศ ห้าต่อแปด ครั้ง ชนะการดวลภาคพื้นดิน เจ็ดต่อสิบ ครั้ง การสกัดกั้น สองต่อสอง ครั้ง